Entrepreneurship Mindset แนวคิดที่ทำให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก้าวหน้าเติบโตในการทำงาน ในโลกการทำงานยุคนี้นะครับหลายครั้งเราจะได้ยินคำว่าการคิดแบบเจ้าของธุรกิจ โดยในแนวคิดนี้นะครับไม่ใช่แค่ต้องลาออกจากงานประจำไปเปิดร้านไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแต่วันนี้ครับคนทำงานในองค์กรนะครับก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองให้สามารถคิดแบบเจ้าของธุรกิจได้เช่นกัน ในโลกยุคหลังโควิดนี้นะครับการทำงานก็มีเรื่องที่ท้าทาย บีบหัวใจ หลายคนก็ถูก challenge ในด้านของการทำงานด้านของ performance มากยิ่งขึ้น ในการทำงานรูปแบบเดิมก็โฟกัสในเนื้องานตาม job description ของเรา แต่การทำงานในโลกยุคใหม่นี้นะครับเราจำเป็นจะต้องโฟกัสที่ผลลัพธ์ หรือการสร้างผลงานให้โดดเด่นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับคอนเซปต์การคิดแบบเจ้าของธุรกิจที่อยู่ภายในองค์กร ก็เป็นคอนเซปต์ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นนะครับโดยผมขอ refer ถึงประโยคคำพูดของคุณปีเตอร์ดักเกอร์พูดไว้ว่า entrepreneur is make things happen นะครับก็คือคนที่เป็น entrepreneur เนี่ยก็คือคนที่สามารถสร้างสิ่งเหล่านั้นนะครับให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ อย่างเช่นคุณเป็นหัวหน้างาน แล้วบอกว่าเราจะทำโปรเจกต์นี้ให้ประสบความสำเร็จ เราจะผลิตสินค้าหรือบริการนี้ออกมา เพื่อขายเพื่อทำการตลาด เราจะไป approach เพื่อให้บริษัทนั้นมาเป็น partner กับเราให้ได้นะครับไม่ว่าอะไรที่ออกจากปากคุณนะครับคุณก็สามารถสร้างให้มันเกิดขึ้นได้จริง และนั่นคือนิยามของคำว่า entrepreneur ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกองค์กร เมื่อไหร่ที่คุณสามารถสร้างสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณพูด คุณก็ได้รับคำยอมรับทั้งศรัทธากับตัวเอง และก็ศรัทธากับทีมงานของคุณ และนี่คือ mindset ที่สำคัญมาก ๆ ในการทำงานในยุคนี้ ข้อมูลจากนิตยสาร Forbes นะครับได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Entrepreneur ในหัวข้อที่ชื่อว่า An Entrepreneurial Mindset: What is and how can you build it นะครับก็คือแล้วเราจะ build การเป็น entrepreneurial mindset เนี่ยให้มันเกิดขึ้นในใจเราในตัวเราได้อย่างไร มีทั้งหมด สี่ วิธีดังต่อไปนี้ วิธีที่หนึ่งนะครับ read every day ก็คืออ่านทุกๆวันนะครับ คนที่จะมี entrepreneurial mindset นี้นะครับจะต้องเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้นะครับ พร้อมที่จะอ่านข้อมูลดีๆ เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมรวมถึงการฟังความรู้ดีๆด้วยนะครับ มันจะเป็นในพอดแคสต์ต่างๆนะครับ หรือว่าในคลิปวิดีโอใน YouTube ต่างๆ ใน audio books ต่างๆ ด้วยนะครับ การจะเป็นผู้ประกอบการที่ดีได้ เพื่อจะ make things happen ได้เนี่ย คุณจำเป็นต้องมี input ข้อมูลใหม่ๆ เพราะว่าความรู้ที่เราทำงานมาหลายปี เป็นความรู้จากการทำงานแบบเดิมโลกยุคเดิม อาจจะใช้ได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ บางความสำเร็จหรือบางโน้ตฮาวอาจจะไม่สามารถใช้ได้ในการทำงานในยุคปัจจุบัน ในการที่คุณเป็นคนที่อ่านมากขึ้นหรือฟังมากขึ้น เวลาที่องค์กรหรือทีมของเรา ที่ต้องเจอวิกฤต หรือเจอเรื่องราวใหม่ๆ ที่หน้าตาไม่เหมือนเดิมนะครับคุณก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะแชร์ไอเดียที่สามารถที่จะ discuss ไอเดียใหม่ๆ จาก input ที่คุณได้รับมา อันนี้ก็คือประโยชน์หนึ่งของการที่คุณเป็นคนที่อ่านสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ข้อควรระวังอันหนึ่งนะครับในการที่คุณจะเสพข้อมูลหรือ input ข้อมูลใหม่ๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่ analyze แล้วก็ critical thinking ในข้อมูลหรือคอนเทนต์ที่เราได้รับสารมานะครับเพราะว่าวันนี้ทั้ง fake news ก็มีเยอะมากรวมถึงข้อมูลบางแหล่งก็เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ได้ผ่านงานวิจัย หรือเป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับในการทำงานของคุณเนี่ยข้อมูลที่ได้รับมาควรจะต้องมีการ cross check หรือ double check นะครับว่าข้อมูลนั้นเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ข้อมูลสถิติ Data ที่ได้รับมาเขาทำใน sample size ใหญ่เพียงพอหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นในโลกตะวันตก แล้วสามารถที่จะ apply กับโลกตะวันออกอย่างพวกเราได้หรือเปล่านะครับบางข้อมูลคอนเทนต์เป็นเรื่องที่ดีมาก แต่เขาทำได้จริงในบริบทองค์กรที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ ที่มีเงินมากมาย สามารถจ้างคนที่เก่งที่สุดอย่างไรก็ได้ แต่ในองค์กรของเรานะครับอาจจะไม่สามารถอยู่ในบริบทเดียวกับเขาได้นะครับอันนี้ก็เป็นหมายเหตุอันนึงนะครับในการฟังข้อมูลมาก็ต้องมาวิเคราะห์ แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับบริบทขององค์กรของเราด้วยเช่นกัน ข้อที่สองนะครับ don't be afraid to face your fear อย่ากลัวที่เผชิญหน้ากับปัญหา หลายครั้งที่เราจะคิดแบบเจ้าของธุรกิจหรือ entrepreneurial mindset นะครับ เวลาที่ต้องทำสิ่งใหม่ๆ หรือต้องทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนครับ เราก็จำเป็นจะต้องก้าวข้าม comfort zone นะครับ ก้าวข้ามความคุ้นชิน ก้าวข้ามความเคยชิน ก้าวข้ามโซนที่เรียกว่าปลอดภัย ผมมีเคล็ดลับทุกครั้งที่ผมจะก้าวข้ามจาก comfort zone นะครับ อยากให้เราถามตัวเองดังนี้นะครับ ก็คือว่าเลวร้ายสุดกับเหตุการณ์นี้ ถ้าทำแล้วมันเจ๊ง ถ้าทำแล้วมันพลาด ถ้าทำแล้วมันไม่สำเร็จ เลวร้ายสุดเกิดอะไรขึ้นนะครับ หรือที่เป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า worst case scenario นะครับ ก็คือว่าถ้ามันแย่สุดมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวอย่างจริงก็คือว่าตอนที่ผมเปิดบริษัทแรกๆนะครับ แล้วผมจะทำอีเวนต์สัมมนาไซส์ประมาณ หกร้อย คนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเงินทุนก็ยังมีไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีความกลัวอยู่ข้างในว่าไม่กล้าหรือไม่อยากทำในอีเวนต์แบบนั้น แต่ใจหนึ่งก็อยากจะแบบว่าทำอีเวนต์นั้น เพราะว่าทุกครั้งที่ทำอีเวนต์เราก็จะเป็นบริษัทที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ สร้างเป็น branding แล้วก็ marketing ให้กับองค์กร แต่ใจหนึ่งก็มีความกลัวที่ไม่อยากทำ ผมก็หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น แล้วก็เขียนออกมาว่าเลวร้ายสุดกับการทำอีเวนต์แล้วเจ๊งเนี่ยสูญเสียอะไรบ้างนะครับ ไม่จะเป็นสูญเสียเงินนะครับ เขียนออกมาเลยครับว่าถ้ามันเจ๊งจะต้องเสียเงินกี่แสนกี่ล้านกี่หมื่นบาทนะครับ อันที่สองเสียความรู้สึกนะครับ เสียความเชื่อมั่นทั้งกับตัวเอง แล้วก็กับทีมงานในฐานะผู้นำถ้าเราประกาศไปแล้วเราทำไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเสียความเชื่อมั่นกับตัวเองเสีย self นะครับ หรือว่าเสียความเชื่อมั่นกับทีมงานนะครับ ที่เราเป็น leader บอกว่าเราจะจัดงานนี้สุดท้ายเจ๊งไม่เป็นท่าหรือพับแผนไม่ได้ทำนะครับ ก็เสียศรัทธากับทีมงาน เสียอะไรบ้างครับ เสียศรัทธากับ partner นะครับ อย่างเช่นตอนนั้นผมทำงานอีเวนต์เนี่ยก็ต้องเชิญคุณบัณฑิต รุ่งรังสี คุณบอยวิสุทธิ์แสงอรุณเลิศที่เป็นนักเขียน bestseller ในยุคนั้น มาร่วมเป็นวิทยากรร่วมกับผม ถ้าผมทำงานนี้ไม่สำเร็จ หรือไม่ได้จัดงานนี้ขึ้นมา ครั้งต่อไปที่ผมไปเชิญพี่ทั้งสองเขาคงไม่อยากจะมาร่วมงานกับผมแล้วจริงไหมครับนะเขียนออกมาเบ็ดเสร็จสละตะว่า มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับแล้วลองประเมินความเสี่ยงดูนะครับสุดท้ายเนี่ยสิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้ความกลัวมันวนอยู่ในหัวของเรา ถ้าประเมินแล้วว่าเลวร้ายสุดแล้วเรารับได้ก็ลงมือทำมันนะครับหลายครั้งอย่างเช่น หลายคนจะต้อง present ผู้บริหารนะครับบางครั้ง present ผู้บริหารเป็นภาษาอังกฤษนะครับเรามีความประหม่าและตื่นเต้นมากๆ ก็ลองถามตัวเองครับว่าเลวร้ายสุดเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็คงยังไม่เคยเห็นใครที่โดนไล่ออกจากการที่ present ผู้บริหารแล้วแย่ๆใช่ไหมครับนะผู้บริหารจะมีการทุบโต๊ะเสียงดังถามคำถาม challenge ให้เรากลับไปทำมาใหม่ หรือมีการบ่นเราบ้างเล็กน้อย แต่ก็คงไม่มีใครถูกไล่ออกเพราะ present ไม่รู้เรื่องจริงไหมครับฉะนั้นพอเราเขียนความกลัวออกมาประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็ทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะ take action มากขึ้นนะครับรวมถึงครับผมจะมีประโยคที่เอาไว้พูดกับตัวเอง หรือว่า affirmation กับตัวเองเสมอคือ act in spite of fear act in spite of doubt นะครับแปลเป็นไทยก็คือว่าทำทั้งทั้งที่กลัวทำทั้งทั้งที่ไม่ชัวร์ทำทั้งที่ยังสงสัยและไม่มั่นใจ เพราะอะไรที่คุณทำแล้วชัวร์สำเร็จแน่นอนทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านั้นมักอยู่ใน comfort zone ของเรา ต่อให้เราทำได้ผลลัพธ์หรือผลสำเร็จก็คือจะเท่าเดิม เมื่อไหร่ที่คุณจะก้าวข้ามความกลัว ลองใช้ สอง เทคนิคนี้ดูนะครับ หนึ่ง เลวร้ายสุดเกิดอะไรขึ้น สอง บอกตัวเองเสมอว่าทำทั้งทั้งที่ไม่ชัวร์ทำทั้งที่ไม่มั่นใจ โดยเฉพาะคนที่เป็น perfectionist นะครับ เพราะถ้าคุณรอพร้อมรอ perfect ไม่กล้ารับคำตำหนิหรือคำวิจารณ์ รอทุกอย่างมันพร้อม พอคุณทำเสร็จมันอาจจะช้าเกินไป ตลาดอาจจะวายแล้ว สิ่งที่คุณคิดหรือทำอาจจะไม่ได้ต้องการในตลาดหรือโลกใบนี้แล้วก็ได้นะครับ ฉะนั้นทำทั้งทั้งที่กลัวทำทั้งทั้งที่ไม่มั่นใจ ข้อที่สามนะครับ set challenging goals นะครับ ก็คือตั้งเป้าหมายที่มัน challenge ตัวเองหน่อย การตั้งเป้าหมายนะครับ เป้าหมายใหญ่กับเป้าหมายเล็กเนี่ยครับ จริงๆแล้วเหนื่อยพอๆกัน ผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ฝันเล็กแล้วก็ตั้งเป้าหมายเล็กนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามาฝึกตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ย ตั้งเป้าหมายที่แบบพอคุณนึกถึงเป้าหมายนั้นนะแล้วเลือดในกายของคุณมารู้สึกเดือดปุดๆขึ้นมานะครับเนาะ อันนั้นน่าจะเป็นเป้าหมายที่มันใช่มากกว่า อย่ากลัวว่าเป้าหมายมันใหญ่เกินไปแล้วคุณจะทำไม่ได้นะครับ มีวิธีการหนึ่งเขาบอกว่าเราสามารถกินหมูได้ทั้งตัวโดยการกินทีละคำนะครับ ฝึกตัวเองในการ challenge ในการตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ซอยออกมาเป็นเป้าหมายย่อยนะครับนะ เชื่อไหมครับในปีปีนึงเนี่ยเราไม่รู้กินหมูไปตั้งกี่ตัว แต่ถ้าบอกว่าให้คุณกินหมูทั้งตัวเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอ เราจะกินหมูได้ไงทั้งหนึ่งตัวหมูตัวเบ้อเริ่มนะครับนะตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วก็ซอยย่อยออกมา เคล็ดลับหนึ่งครับก็คือว่าฝึกตัวเองเป็นคนที่เขาเรียกว่า celebrate หรือ acknowledge ตัวเองเสมอ ในทุกๆ small success นะครับ เพื่อทำให้ตัวเราเนี่ยครับเกิดกำลังใจหรือที่เรียกว่า sense of achievement นะครับว่าอย่างเช่น คุณจะตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนัก ห้า กิโล เมื่อไหร่ที่มัน achieve ไปแล้ว หนึ่ง ขีดหรือ สอง ขีดเนี่ยนะครับนะหลายคนอาจจะหมดกำลังใจบอกโอ้ไม่เห็นเกิดการเปลี่ยนแปลงเลย ผ่านมาเดือน สอง เดือนแล้วเพิ่งจะลดได้แค่ สอง ขีด แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่เป็นคำให้ภาษาว่าฉันอยู่ในกระบวนการลดน้ำหนัก ห้า กิโล ผ่านมา สอง เดือนนี่ฉันลงมา สอง ขีดแล้วนะ มันก็อยู่ในกระบวนการ ก็เป็นคำที่ทำให้เราเนี่ยหนุนใจหรือมีกำลังใจมากกว่า แล้วก็ celebrate กับ สอง ขีดตรงนั้น เดี๋ยวมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมีกำลังใจขึ้น คุณก็จะลดได้ครึ่งกิโล ลดได้ หนึ่ง กิโล แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเห็นผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง มันก็จะเกิดเป็นโมเมนตัม คุณก็ไม่อยากจะกินของที่เป็น junk food นะครับ คุณอยากจะจัดเวลาในการออกกำลังกายมากขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณตั้งเป้าหมายใหญ่ แล้วซอยออกมาเป็นเป้าหมายย่อย แล้วก็ celebrate success เสมอๆ พร้อมกับคำว่าฉันกำลังอยู่ในกระบวนการทำสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นตัวหนุนใจทำให้เป้าหมายที่เป็น challenge goal ของคุณเนี่ยสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ ข้อสุดท้ายนะครับ หรือข้อที่สี่นะครับ redefine failure นะครับ หรือว่าให้นิยามใหม่กับคำว่าล้มเหลวนะครับ หลายครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าในการทำงานหรือการสร้างความสำเร็จในชีวิตนะครับ อาจจะมีความทำงานที่ผิดพลาด แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับ บางครั้งคนรอบตัวคุณ คุณพ่อคุณแม่ญาติของคุณ แฟนของคุณ ภรรยาของคุณ ก็ตำหนิคุณว่าเห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าอย่าทำ ทำแล้วเป็นไง สุดท้ายก็ล้มเหลวอะไรแบบนี้ครับ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่หมดกำลังใจ ไม่กล้าเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ผมอยากจะให้คำแนะนำว่าลองเปลี่ยนความหมายใหม่กับคำว่าล้มเหลวนะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าบทเรียนนะครับเนาะ เหมือนคำที่เอดิสันนะครับที่เขาทดลองทำเอาโลหะนะครับมาผสมกันเพื่อทำให้เกิดหลอดไฟทำให้เกิดแสงสว่างนะครับ เอดิสันไม่ได้บอกตำหนิตัวเองหรือไม่ได้ทุบตีตัวเองนะครับว่าเขาทำล้มเหลว หมื่น ครั้ง แต่เขาบอกว่าเขาได้ทำบทเรียนนะครับ หมื่น ครั้ง เพื่อพบว่าแบบไหนที่มันใช้ไม่ได้หรือมันไม่ได้ผล เช่นกันครับ ถ้าวันนี้คุณทำอะไรบางอย่างแล้วผลลัพธ์มันยังไม่ได้หรือมันไม่เกิด ก็อย่าทุบตีตัวเอง แล้วนิยามมันว่านั่นคือความล้มเหลว ให้บอกว่านั่นคือบทเรียนนะครับ จากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ผมเองก็เคยเป็นคนที่ตอนที่จัดอีเวนต์สัมมนานะครับหลากหลายครั้ง ก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่ผมจัดสัมมนาแม่และลูก ผมเล่าไปที่ผลลัพธ์เลยแล้วกัน ผลลัพธ์ในครั้งนั้นนะครับอีเวนต์นั้นเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้น คือจัดแล้วก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าผมเนี่ยดันไปจัดในวันที่มีเอ่อ Baby Best Buy นะครับที่จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คนก็ไม่มางานผมเลยนะครับ คือลงทะเบียนนะไม่มีคนซื้อตั๋วเลยอะเพราะว่ามาดูอีกทีหนึ่งโอ้แย่แล้วนะครับ ผมจัดงานชนกับงาน Baby Best Buy ที่เป็นงานลดกระหน่ำ Summer Sale นะครับของงานแม่และแม่และลูกนะครับนะแล้วก็ผมเชิญ speaker แต่ละคนเนี่ยคือผมก็ไม่มีลูกนะครับผมแค่ดูว่าเออ speaker คนนี้เขาดังดี ผมไม่เข้าใจว่าคุณแม่มี psychology ในการเลี้ยงลูกเป็นแบบไหน แต่ละคนก็มีวิธีคิดแต่ละอย่างนะครับ การจะมาฟัง speaker ในด้านการเลี้ยงลูกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับเนาะสุดท้ายเนี่ยผมก็ตัดสินใจปิดงานนั้นนะครับนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่างานนั้นคืองานที่เจ๊งหรืองานที่ล้มเหลว แต่ผมบอกว่าโอเค ผมได้บทเรียนในการที่เป็น Seminar Event Promoter ว่าเราจะไม่จัดงานที่เราไม่ถนัด หลังจากนั้นผมก็กลับมาจัดงานที่เป็นงานที่เกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการนะครับหรือการพัฒนาคนในองค์กร ซึ่งเป็นงานที่ผมถนัดนะครับแล้วผมรู้ว่า pain point ของกลุ่ม audience ของผมคืออะไรนะครับแล้วเขาอยากฟังอะไร เขาอยากฟัง influencer คนไหน เขาอยากฟัง เค โอ แอล เป็นใครนะครับก็ทำให้งานต่อๆมาเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับมีคนเข้าร่วมมากกว่า สองพัน คนนะครับฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเจอความล้มเหลว อย่าบอกว่านั่นคือความล้มเหลว ให้คุณบอกว่านั่นคือบทเรียนว่าโอเค บทเรียนเนี้ยฉันได้เรียนรู้อะไรนะครับก็ทำให้คุณมีกำลังใจในการกล้าลงมือทำสิ่งใหม่ ในการที่คุณจะเป็นคนที่ make things happen นะครับสู่การเป็น entrepreneurial mindset นะครับคือคิดแบบผู้ประกอบการนะครับสุดท้ายผมก็อยากจะสรุปทั้งหมดว่าโลกวันนี้ต้องการคนที่ deliver result หรือสร้างผลลัพธ์ โลกการทำงานวันนี้ต้องการคนที่คิดแบบใหม่ทำแบบใหม่ที่มากกว่าการทำงานแบบ routine นะครับ คุณจะเป็นการคิดแบบ entrepreneurial mindset ได้ผ่าน สี่ ข้อนี้นะครับ สุดท้ายอยากถามทุกท่านนะครับว่าอะไรคือข้อที่คุณชอบนะครับ ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วถ้าคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เขียนมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้คุณมีความสุขในทุกวันของการทำงานครับ ขอบคุณครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe นะครับ เพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ จากผมและ Beyondtraining นะครับ หากมีข้อสงสัยหรือมีความต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Beyondtraining นะครับ หรือว่า Office Mentor นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขในทุกวันทำงานครับ ขอบคุณครับ